อุโมงค์ปิยมิตร อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นที่ตั้งชุมชนเก่าแก่ของบ้านปิยมิตร1ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณแนวเทือกเขาสันกาลาคีรี หมู่ที่ 2 ตำบลตาเนาะเมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนของชาวจีน ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญ ที่มีความเชื่อมโยงถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนนั้นก็คือ อุโมงค์ปิยมิตร ซึ่งใช้แนวคิดของกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในสมัยก่อน ในการดำรงชีพในป่า จึงได้นำเอาความรู้ที่มีอยู่มาสร้างผลิตภัณฑ์ OTOP จากสมุนไพรที่หาได้จากในป่าลึกมาปรับปรุงเป็นผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรบรรจุภัณฑ์ขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมอีกด้วยจ้า นางหลีเอ๋อแซ่หวู ผู้ดูแลกลุ่มสมุนไพรบ้านปิยมิตร1และร้านค้าชุมชนได้บอกกับเราว่า สมุนไพรส่วนใหญ่ที่วางขายในร้านค้าที่นี่เป็นสมุนไพรที่ชาวบ้านเดินเท้าเข้าไปหาในป่าลึก และเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งองค์ความรู้ทั้งหมดนั้นมีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ โดยสมุนไพรที่ได้นั้นได้รับซื้อจากชาวบ้าน ก่อนจะนำมาทำความสะอาด ตากแห้งและแปรรูปผลิตภัณฑ์ บรรจุใส่ซองจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว สมุนไพรของที่นี่จะเป็นที่รู้จักเพราะสรรพคุณที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งการบำรุงตับ หัวใจ การเพิ่มพลัง
คนสนใจมากก็ตัวยาสมุนไพรอะไรนี่ขับลมขับเมื่อยนะคะแล้วก็เพิ่มพลัง รากไม้จอมพลังเนี่ยต้าลี่หวัง แล้วก็บำรุงไต ปกติก็คนเบาหวานเยอะ ตัวยานี้ก็ดีนะคะ คนเบาหวาน ไตไม่ดีค่ะ เกี่ยวกับปัสสาวะเนี่ยสองอย่างนี้ รากไม้จอมพลังนี้คน ผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กๆก็กินได้เอามาต้มซุปต้มน้ำกินก็ได้ค่ะถ้าหากดองเหล้าเองก็ได้นะคะเพราะว่าผู้ใหญ่นี้ให้ร่างกายแข็งแรงให้ขามีแรง ถ้าหากเด็กนี้ให้ตับแข็งแรง ป้องกันโรคดีซ่าน ถ้าจริงๆมีโรคดีซ่าน ก็กินน้ำชาแบบน้ำชาต้มน้ำชาแบบนี้ดีที่สุดค่ะ คนผู้ใหญ่เนี่ยทำงานเหนื่อยพักผ่อนไม่พอ จากนอนตึกมากเนี่ยทุกวันนี้ตื่นมารู้สึกขี้เกียจเนี่ยเหนื่อยนี้ต้องรับไม้จงพลังนี่เพิ่มพลังได้ค่ะ จาก มีแรงมากทำงานไม่ขี้เกียจค่ะ
โดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่บ้านปิยมิตรแห่งนี้ มักจะได้รับความนิยมจากผู้คนภายนอก เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP นวัตวิถี ที่ได้นำเอาวิถีชีวิตของคนในชุมชน มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และเป็นของฝากให้นักท่องเที่ยวได้ประทับใจ กับอัตลักษณ์และวิถีอาชีพของคนในท้องถิ่นอีกด้วยจ้า